อ่ะก็จบตอน Secret Level ตอนนี้ผมว่าเขาถึงง่ายกว่าตอนที่แล้วเยอะ เป็นแค่เนื้อเรื่อง แก้แค้นธรรมดาธรรมดาเองครับ จากเกมชิฟูชีวิตแลกชีวิต ดูง่ายนะ ออกแนวแอคชั่นตลอดประมาณ 7-8 นาทีครับ 7 นาทีแหละ รวมเครดิตประมาณเกือบ 3 นาทีกับ intro ตอนต้น เข้าถึงง่ายมาก งานภาพก็ดีในแบบฉบับตัวของมัน ซึ่งแตกต่างจากตอนแรกนะ รู้สึกว่างานภาพจะเหมือนในเกมใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็ search อยู่ รูปแบบงานภาพ แต่ว่าดูจะยกระดับขึ้นมาหน่อย ตอนนี้ถ้าให้คะแนนเอาไปสัก 7 แล้วกันเต็ม 10 อย่างที่บอกเสียดายมันสั้นไปหน่อย มันสั้นไปนิดนึง มันไม่ได้แนะนำอะไรเกี่ยวกับโลกของชิฟูเลย เป็นซีรีส์ที่ตอนนี้ผมเข้าใจคอนเซปต์ประมาณนึง ซีรีส์ fan service เกมแล้วกัน ถ้าใครเล่นเกมเกมนั้นมา น่าจะพอแบบ โอ้โห หายไปรู้สึกดูแล้วตื่นเต้น รู้สึกว่า เฮ้ย อะไรอย่างงี้นะ แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นเกมมาแบบผมนี่ก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยรู้จักอะไรเลยอ่ะ ไม่รู้จักเลยแหละตัวนี้ แต่ก็ดูได้ครับ ถามว่าดูได้ไหม ดูได้ แล้วก็เสพงานภาพ ความยอดเยี่ยมของงานภาพประมาณนั้นแหละครับ แล้วแบบตอนนี้นี่โชว์สู้กันแบบไหลลื่นมาก นี่คือสตูดิโอที่เทพจริงๆว่ะ แล้วมุมกล้องก็สวยต่างหากนะครับ เฟรมนี่ไหลลื่นแบบ โอ้โห สะใจมากๆ คิดไปถึงขั้นแบบว่า สมมุติถ้าในอนาคตมันมีปัญหาในเรื่องการสร้างคนแสดงจริงเนี่ยเนาะ อีกแล้ว แม่งทำเป็นแอนิเมชันเต็มสูบ เจ๋งๆแบบนี้ก็ได้นี่หว่า ล่าสุดนะเพื่อนๆ ผมเพิ่งไปดูโมอาน่ามาของดิสนีย์ ผมรู้สึกว่าเทคโนโลยี CG ของแอนิเมชันน่ะ ของทางฝั่งฮอลลีวูดอ่ะ แม่งตันแล้วหรือเปล่าวะ เหมือนภาพมันแช่แข็งไม่ค่อยสวยขึ้นเท่าไหร่วะในรอบ 4 5 6 ปีประมาณเนี้ย แต่แม่งเปลี่ยนใจแล้วนะ พอมาเจอไอ้พวกทีมงานจากLove Death Robot หรือว่าทีมงานเนี่ย ในซีรีส์แอนิเมชันเนี้ย ไอ้ห่ามันยังก็ไปสุดกว่านี้ได้นี่หว่า แต่แค่มันยังไม่ได้แบบว่าเป็นงานที่ลงโรงภาพยนตร์อ่ะ มันเป็นงานที่ลงสตรีมมิ่งอ่ะ ทำให้คนอาจจะยังรู้จักน้อย โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ ชื่นชมจัดๆเลย งานภาพ ทุนเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย อยากรู้เลย search หาแป๊บหนึ่งนะฮะ Secret Level Budget น่าจะเยอะว่ะผมว่านะ แม้ว่าจะเป็นตอนสั้นๆนะ มันมี15ตอน ปล่อยมา8ตอนก่อนหาข่าวไม่มีว่ะ หาข่าวบัดเจ็ตไม่มีว่ะ คงจะเป็นความลับหรือเปล่า ถ้าใครหาได้ก็ลองหาให้ด้วยแล้วกันนะครับมาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่ามา สมาชิกฟอรินตูบอกว่าอันนี้บอสด่านแรกเลย เหมือนในเกมเป๊ะเหรอ แอดฟ็อกบอกตามคอนเซปต์หลักในเกมนะครับตอนเป็นหนุ่มจะอึดแต่ตีเบายิ่งตายจะยิ่งแก่จะแก่ยิ่งเก่ง ตีแรงแต่ตัวจะบางลงเรื่อยๆเหรออ๋อ เหมือนจะรู้สึกว่ามันจะมีแค่5ชีวิตปะเป็นเหรียญวงกลมเหรียญเงินน่ะ กูก็ว่าอยู่ว่าตอนที่มันตายชีวิตแรกเอ๊ะทำไมหน้ามันเปลี่ยนๆวะอ๋อยิ่งแก่ ยิ่งตายยิ่งแก่ลง นี่เอง บอสด่านแรกเป็นตัวที่เห็นถือมาเชเต้ในซีนพ่อโดนฆ่าอันนี้เป็นด่าน2เป็นผับ ไม่มีฉากสู้กับบอสตัดไปก่อน บอสด่าน2ผับมา เหมือนประมาณว่าปราบแล้วแล้วก็มานั่งกินเกี๊ยวกับคุณยายที่เดิม <laughs> คืออารมณ์ว่า จริงๆแล้วไอ้คนที่มันเดินผ่านไปอ่ะที่มันมีรอยสักรูปมือที่ฆ่าพ่ออ่ะยังไม่ได้เจอใช่ไหม อันนี้เป็นอีกคนนึงใช่ไหมเนี่ย ชิฟูเกมคอนเซปต์มันคือยิ่งแพ้กลับไปฝึกวิชาใหม่ก็แก่ขึ้นยิ่งแก่ยิ่งมี skill วิชาเยอะแต่พลังกายภาพก็ อ่อนลงตามวัยซีรีส์พวกนี้แนวน่าจะออกชนเกมจะได้ช่วยกันดันยอด มาหลังเกมแล้วใช่ไหม สมาชิกฟอนตูบอกบอสด่าน2ใช้พองฉากอย่างมัน กักฉากสู้บอสไว้ให้ไปหามันกันเอาเองในเกมใช่ปะต้องมาเล่นเกมเหรอมันขายเกมเหรอเนี่ยตอนนี้ ก็คงจะไปแบบนี้ทุกตอนครับดูให้ฟินอย่างว่าล่ะ อยากให้ไปทำ Love Death Robot ซีซั่น3ต่อเลยเนาะ <laughs> ผมว่าน่าจะต่อเลยนะ Love Death ซีซั่น3น่าจะมีแน่ๆคนชอบเยอะสมาชิกฟอเรนตู ชอบอยากให้10มาก9เต็ม10ละกันเผื่อไว้ก่อนมันเพิ่ง2ตอนแรกเป็นตอนที่ดีมาก Reference ถึงในเกมได้ดีเลยฉากสู้บนทางเดินนี้ แล้วเนื้อหาก็หยิบ จากช่วงบท2ในเกมมาดัดแปลง น่าจะมีอารมณ์แบบว่าตามชื่อเรื่องเลยหรือเปล่านะ Secret Level เหมือนอารมณ์ว่าเป็นด่านลับอะไรอย่างเงี้ยนะ ชื่อไทยของในพามเนี่ยลงว่า Secret Level ด่านลับดักเซียนนะ ไม่ใช่ด่านลับจับเซียนที่ผมพูดนะ ด่านลับดักเซียนคืออารมณ์เหมือนว่าเป็นฉาก fan service พวกแฟนเกมนั่นแหละผมว่าไอ้ห่า ดูจากเพื่อนๆที่ในกลุ่มในแชทเนี่ยเหมือนจะยังเคยดูบ้างเคยเล่นบ้างนะเนี่ยผมนี่ไม่เคยเลย เพิ่มรอยต่อ ช่วงส่วนหัวกับส่วนท้ายเข้าไปเป็นตัวเชื่อมกับทำหน้าที่สื่อให้เห็นมุมมองอื่นของตัวเองในสายตาคนอื่นด้วยว่ามันมีอะไรเอะใจเรื่องที่จู่ๆมันแก่ลงเลยเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นลูกน้องของตัวพองตัวพองเป็นพวกเดียวกับที่ฆ่าพ่อพระเอก